ตาดาดาดาตา
โอ้ยพอแล้ว วันนี้ก็จะแปลกๆนิดนึง อยู่ๆก็มาโผล่บนอะไรนะ รถตุ๊กตุ๊ก
ตอนนี้เรากำลังจะไปเรียกว่าดองกิ
<laughs> นะฮะ
ราชประสงค์
อืม
อันนี้ไปยังไม่เคยไปใช่ไหม
ยังยังไม่เคยไป
เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งแท็กซี่ดูไม่ใช่แท็กซี่เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งตุ๊กตุ๊กดู
เออ
นะครับจริงๆวันนี้เรามานั่งตุ๊กตุ๊กจริงๆนั่งไฟฟ้าไปก็ได้แต่จริงๆวันนี้เราจะมานั่งรถตุ๊กตุ๊กเพื่ออะไรครับไป
ใช่ เราจะมา test ไมโครโฟนกันนะฮะ แต่ตอนนี้เราเป็นไมโครโฟนของ Saramonic ที่เป็นไมค์ไร้สายที่เราใช้กันช่วงหลังๆมาเนี่ย
อ่านี่ตัวนี้นะตัวนี้แบบนี้อ่าแบบนี้นะอ่า
อ่าแต่จริงๆที่จะ
อย่างนี้นะ
test กันไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งแต่อยากให้ลองฟังเสียงดูก่อนว่าสภาพแวดล้อมที่อยู่บนถนน ถนนกรุงเทพเนี่ยที่มีรถไปไปมาๆแล้วเราอยู่บนตุ๊กๆด้วย ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเสียงรถตุ๊กๆก็ไม่ธรรมดา
โอ้โหแบบเรียกว่าเสียงรบกวนเหี้ยๆเลยตอนแรกไปจะถ่ายแบบว่าเออเอาคนแบบถนนเดินจอแจบอกว่าธรรมดาผมนี่เลยแม็กไกเวอร์คิดให้เลยแม็กไกเวอร์รู้จักป่ะ
อืม โอ้
เออถ้าคนทันก็ดักแก่ไปแล้วกัน
โอ้
<laughs> ผมก็คิดให้เลยเนี่ยโอ้โหเสียงดังๆตุ๊กๆเลย
ก็
นั่งไปราชประสงค์
มันก็ดังไป
นะเอาแบบนั่งไปราชประสงค์รู้กันเลยว่าเป็นยังไง
อ่า นะ ตอนนี้เดี๋ยวใส่ไมค์ปกติก่อน เดี๋ยวกลัวจะเปิดคลิปมาแล้วฟังไม่รู้เรื่องกัน
นะ
นะ
เอ่อตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวเขาเรียกว่าไมค์ที่เราใช้กันปกตินะเป็นไมค์เลยว่าของผมก็จะเป็น
ใช่
wireless อีกแบบหนึ่งอ่าก็จะเป็นติดตัวอย่างนี้เสียงก็จะชัดขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นตัวที่พี่ไปกำลังจะเปลี่ยนให้เนี่ยอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นยังไงการทำงานแบบไหนอ่าเดี๋ยว
อ่า ใช่ แต่ก่อนจะไปตัวนั้นเรามองฟังสภาพแวดล้อมจากเสียงของไมค์ติดกล้องกันก่อนดีกว่า
อ่า
ว่าตัวกล้องเองเนี่ยไมค์ที่อยู่ built-in ในกล้องเนี่ยมันรับเสียงสภาพแวดล้อมได้หมดเลยถูกไหม
อ่า
ที่ที่มีปัญหาจนเราต้องเอาไมค์ตัวไมโครโฟนแยกเนี่ยมาเสียบกันใช่ป่ะ เดี๋ยวลองมาเทียบดูก่อนตอนนี้เราเสียบไมค์แยกอย่างนี้อยู่บางทีมันไม่รู้หรอกว่าสภาพแวดล้อมตอนนี้มันเลวร้ายขนาดไหน
อ่า
เดี๋ยวลองเป็นไมค์ built-in ในกล้องดูก่อนว่าเสียงมันจะเลวร้ายขนาดไหน
ได้อ่ะไป
ตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์ built-in ในกล้องนะฮะไม่ได้เสียบสายนะนี่สายอยู่นี่
อ่าก็เป็นการลองนะว่าไมค์กล้องแบบประมาณคนเห่อกล้องอ่ะซื้อใหม่เห่อหมด
เออ ไม่ซื้อมาก็ต้องเอาให้คุ้มดิวะใช้งานให้เต็มที่อะไรรีวิวได้รีวิวไม่ให้หมดเลย
ตายหมด เราเรียกว่าเอาให้คุ้มครับเขาเรียกว่าค่ากล้อง
<laughs> เออ มีอุปกรณ์บางอย่างด้วยที่เราได้มาเราก็เออลองมาทดสอบกันดู
อันนี้รถยังไม่วิ่งเดี๋ยวรอจังหวะรถวิ่งกว่าจะรู้แล้วว่าความดังของเสียงรถกับเสียงคนเนี่ยมันเก็บกันได้หรือเปล่า
ใช่
แล้วเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยทำไมหลายๆคนเนี่ยคงใช้ไมค์ติดกล้องกันเพราะอะไร
เออไม่ไม่แยกอ่ะไม่แยกบางทีไมค์ติดกล้องเดี๋ยวจะงงกันไมค์ติดกล้อง
แล้วการทำ YouTube อ่า
มัน built-in ในกล้องบางทีเดี๋ยวบางคนจะเรียกเป็นไมค์ติดกล้อง
อ่า
เออก็คือการใช้ไมค์แยกเนี่ยระหว่างไมค์แยกที่ทำไมต้องซื้อกันมาบางคนเป็นอาจจะเป็น
ยัง
shotgun หรือบางคนอาจจะใช้ที่เป็นไมค์เลสอย่างเราเงี้ย เออแล้วแต่งานนะประเภทงานว่าแต่ละคนเป็นเขาเรียกไงอ่ะบางที shotgun ก็เหมาะงานอีกแบบนึง ไมค์ที่เป็นไมค์ wireless อย่างนี้ก็เหมาะกับงานอีกแบบนึง
อ่าแต่แต่ที่ที่พี่โมจะบอกคือสำหรับคนที่จะทำแบบอ่าทำช่องทำเพจที่เป็นวิดีโอเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยซื้อกล้องตัวเดียวมันจบไหมบางทีอ่ะมันอาจจะจบที่รูปภาพภาพคุณภาพภาพที่ได้แต่เสียงอ่ะมันก็จะเสียงแตกๆวิด
อ่า ใช่เหมือนตอนนี้ที่ฟังกันอยู่น่าจะแตกบรรลัยเลยแหละ ตอนนี้กูว่าน่าฟังไม่รู้เรื่องแล้วแหละ
ๆอ่าตอนนี้ผมกับไปยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวลองเปลี่ยนไมค์เป็นไมค์ที่เราจะมาลองกันวันนี้
โอ้โห มันโอ้โห
อ่าเดี๋ยวลองดูกัน
อ่าลองลอง
อ่า
ไมค์คาราโอเกะป่ะ
ไม่ใช่อันนี้เป็นไมค์สำหรับ อันนี้เป็นไมค์สำหรับสัมภาษณ์งานนะฮะคล้ายๆเหมือนไมค์นักข่าวภาคสนามอ่ะ
อ๋อ
คือหลังๆมาเนี่ยเราทำงานที่เป็น Idol Exchange กันเยอะใช่ไหมแล้วเราก็สัมภาษณ์นักร้องไอดอลอะไรกันเยอะแล้วทีนี้ในเขาเรียกไงอ่ะในในงานเนี่ยมันมีเสียงรบกวนเยอะ
อ่า
บางทีเราเอาไมค์ shotgun ไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่บางทีมันก็อาจจะเก็บเสียงบางอย่างปนเข้ามาด้วยถ้าเป็นไมค์ลักษณะแบบเนี้ย คือมันจะเก็บเฉพาะเสียงหน้าหน้าคนพูดเลยไง
อ๋อ
ทดสอบดูก็ได้ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เนี่ยร้องเพลงก็ได้เนี่ยแต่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 
เออแต่เขาเรียกไงนะข้อจำกัดบางอย่างมันก็มันเป็นไมค์สัมภาษณ์ไงบางทีเวลาจะพูดทีหนึ่งก็ต้องยื่นให้คนอื่นพูดด้วย
คือเอาจริงๆว่าอันเนี้ยถามว่าใช้งานลำบากไหม
อย่ากำหัวมาอย่ากำหัวมาต้องการที่ยาก
อ่าโอเค ลองบอกก่อนว่าอันเนี้ยเราถามว่าถามเพราะผมถนัดไหมถ้าสำหรับสัมภาษณ์นะผมว่ามันมันโอเค
ไม่ได้ยินแล้วเอาออกไป
อ่าถ้าได้สัมภาษณ์เนี่ยโอเคแต่ถ้าแต่ให้ผมถืออย่างเงี้ยแล้วมาคุยกับไปเฮ้ยไปเป็นไงบ้างสบายดีไหมผมบอกว่าไม่สะดวกเลยไม่
ใช่แต่ถ้าคุยสองคนมันก็ควรจะเป็นไมค์อย่างที่เราใช้เมื่อสักครู่นี้ที่เป็นไมค์ wireless ตัวใครตัวมันไปแต่ถ้ากับสัมภาษณ์งานบางทีเราอาจจะมีอาจเป็นไมค์
ใช่
wireless ติดกล้องที่ตัวโบ้ตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็อันเนี้ยเอาไว้จ่อสำหรับแขกรับเชิญที่เดินเข้ามาในเฟรมเลยนักร้องต่างๆไอดอลที่เราไปถ่ายกันประจำเนี้ยอันเนี้ยเตรียมให้เขาไปเลยคนเดียว
อ่า
เพราะว่าคนน่าจะอยากฟังเขาสัมภาษณ์มากกว่าเสียงพวกเรา
อ่า ผมบอกเลยว่าอย่างเงี้ยถามว่าลำบากไหมตอบเลยลำบากครับลำบากมาก <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวต่อไปเปลี่ยนเป็นไมค์อะไร
อ๋อลืมบอกไปอันนี้เป็นไมค์ยี่ห้อ Comica นะฮะรุ่น HRM-S นะครับผม
เราลองไปหากันดูนะ
อ่าจริงๆมันเป็นไมค์สำหรับต่อกับกล้องโทรศัพท์มือถือแต่ว่าเราใช้ตัวแปลงอยู่ตอนนี้แปลงจากหัว ที อาร์ อาร์ เอส สามขีดเออเป็นสองขีดสำหรับเสียบเข้ากล้องนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปเป็นไมค์ปกติที่เราใช้งานกันแล้วกันจะได้เข้าใจกันว่าเออทำไมมันถึงมีไมค์แต่ละประเภทแล้วทำไมเราถึงสรรหาไมค์ลักษณะแบบนี้มาใช้งานกันเพราะว่ามันมันขึ้นอยู่กับงานจริงๆ
ตอนนี้เป็นไมค์ไวเลสแล้วนะปกติ
คือถ้าเรายืนคุยกันในห้างมันก็โอเคนะเว้ยแต่ตอนนี้เราก็ไม่เคยเอามันมาลองแบบนั่งบนตุ๊กๆเหมือนกัน
อ่า
<laughs> ลองไปเรื่อยนะ
วันนี้ก็อย่างที่บอกนะก็ ใครมาดูคลิปนี้นะครับถ้าอยากทำ YouTube หรืออยากทำเพจที่เกี่ยวกับวิดีโอก็ลองมาศึกษาดูว่าเฮ้ยอุปกรณ์แต่ละอันทำยังไงบ้างเพราะทุกคนอ่ะชอบมาถามว่าทำ YouTube ยังไงต้องมีอะไรยังไงบ้างทุกคนมีคำถามแต่พี่โบ้ก็จะตอบแบบนี้ให้เสมอกับทุกคนว่าเฮ้ยมันคำตอบมันก็จะเป็นแบบนี้แหละคุณต้องทำยังไงบ้างอย่างที่บอกการจะทำ
เออ นะ
YouTube หรือเพจสำคัญอยู่ สองสาม อย่างแค่นั้นเองคุณภาพภาพ
อืม
สองคุณภาพเสียง
อ่า
และคิงที่สำคัญที่สุดคือคอนเทนต์ของคุณ
อ่า
คือแค่นั้นเองคือการทำ YouTube ไม่มีอะไรมีแค่สามสิ่ง
คืองานวิดีโออยากให้โฟกัสที่เสียงด้วยอ่ะเพราะว่าบางทีคือเมื่อก่อนพ่อบ้าน Station เรารู้กันอยู่แล้วคลิปเมื่อก่อนเสียงโคตรห่วยเลย เราก็พยายามปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะคือเราก็รู้แหละว่าเขาเรียกไงอุปกรณ์บางอย่างมันก็มีข้อจำกัดในคันที่เริ่มต้นทำ YouTube แรกๆอ่ะบางทีเราอาจจะยังไม่มีตังค์ซื้อกล้องซื้อไมโครโฟนอุปกรณ์บางอย่างที่เรามีการโทรศัพท์มือถือมันก็พอถ่ายได้อ่าเราก็อาจจะจำกัดพื้นที่ที่เราถ่ายให้มันเงียบนิดนึงอ่าเสียงจะได้ชัดเจนอะไรประมาณนี้แต่หลังๆเนี่ยงานของเราสองคนมันเริ่มออกนอกสถานที่มากขึ้น
ใช่ อ่า ใช่
บางทีไมโครโฟนมันก็เป็นสิ่งจำเป็นขึ้นมาเพราะว่าไม่งั้นเสียงมันไม่ได้จริงถ้าใช้มือถือถ่ายเหมือนเมื่อก่อนเสียงรอบข้างมันก็เข้ามาหมดเลย
ใช่เสียงที่ไม่จำเป็นที่ไม่อยากให้เข้ามาในคลิปของเราอ่ะ
เออ เออ
มันจะเข้ามากันเต็มไปหมด
ใช่
นะอันนี้ก็เลยบอกมาบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราก็เลยพัฒนากันเรื่อยๆทำไมเฮ้ยพี่โบ้ถามว่าพี่โบ้จะซื้อไม่ซื้อก็ได้แต่เราทำทุกวันเนี้ยก็เพื่อคนดู
ใช่
ไม่ได้สนองตัวเองนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกเวลาเราเราต้องกลับไปคิดว่า ถ้าเราเป็นคนดูไปดูช่องอื่นเราก็อยากดูภาพชัด
ใช่
เสียงคมทุกอย่างดีใช่ป่ะรู้สึกฟังก็รู้สึกสบายใจอะไรเงี้ยมันก็คือแบบมันต้องมีทุกอย่างองค์ประกอบลงตัวกันนะก็
อ่า อ่า ค่อยๆพัฒนาไปยังไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่าจะจะรีบร้อนทีนึงอาจจะเอากล้องด้วยเอาไมค์ด้วยแล้วบางคนยังเป็นเด็กอ่ะนักศึกษาอะไรเงี้ยอย่าเริ่มทำแต่จะมาให้อุปกรณ์ครบ full option มันก็ไม่ไหวเหมือนกันเราก็เข้าใจกันอยู่
มันค่อยๆโตตาม subscribe ดีกว่า
อ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป
subscribe ยิ่งเยอะเราก็ค่อยเราก็ค่อยซื้อตาม subscribe ที่เรามีอ่ะ
อ่า
ถ้า subscribe เรายังน้อยอยู่ก็เล่นก็เอาเท่าที่นี้
เอาที่มีอาจจะพัฒนาได้แต่ยังไม่ต้องถึงขนาดว่าเฮ้ยโหหนูก็ต้องมาเป็นกล้องตัวนั้นตัวนี้ต้องมีเลนส์แบบนี้ต้องเอาไมค์แบบโหลดเท่านั้นยี่ห้ออื่นหนูใช้ไม่เป็นมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ถ้าสมมติว่าถ้าคุณ subscribe คุณยังเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสิบอยู่เงี้ยหลักสิบหลักร้อยเงี้ยคุณลงทุนขนาดนั้นอ่ะแล้วคุณยังดูไม่ได้มาดูงานที่เต็มที่
อืม
มันก็เสียดายแต่คุณอาจจะแบบทำเรียกว่าทำคลิปเล็กๆไว้ก่อน
อืม
ปูไปเรื่อยๆพอคนเริ่มมาดูเราเราก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆปรับทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย
อ่าประมาณนั้นดีกว่า นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกัน
ไป ไปดูคลิปแรกๆพ่อบ้านได้โอ้โห
<laughs> ภาพไม่ชัดไม่พอเสียงก็ไม่ดีด้วย
โอ้คลิปของพี่โบ้นี่หนักเลยแรกๆเลยสมัยก่อนหนักกว่านี้อีก
<laughs> เออ
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้เละเทะไปหมดเนาะแต่มันก็เหมือนกับเป็นประวัติศาสตร์นะเก็บไว้
นะ โอเค <laughs> บางทีอยากลบทิ้งรู้สึกเขิน เขินแฟนรายการรุ่นหลังๆที่เขาเข้ามาเอ๊ะเมื่อก่อนพี่ทำอะไรลงไปวะเนี่ย
<laughs>
คลิปโคตรห่วยเลย
อ่าโอเคอย่าลืมนะติดตามช่องพ่อบ้านด้วยนะกด
อ่า
subscribe ให้ไปถึงสามหมื่น subscribe ให้หน่อยนะช่วยแกหน่อยทุก
อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อย
ทุกแกพยายามอยู่นะ
อ่านะ
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับดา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 
อ่า บนตุ๊กตุ๊กยังจะเล่นอีกเหรอเนี่ย
ดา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 